จับคู่ภาพกับพยัญชนะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพพยัญชนะแบบนี้นะคะ แล้วตัดเป็นชิ้นๆ จากนั้นพยัญชนะไทยก็ตัดเป็นชิ้นๆเหมือนกันค่ะ แล้วนำมาวางนะคะ เว้นระยะห่างด้วยเพื่อเราจะนำตัวพยัญชนะมาวางให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ที่ตัดไว้นั่นเองนะคะเด็กๆ อย่างเช่นตัวนี้นะคะก็คือตัวอะไรคะ ยอยักษ์นั่นเอง เราก็ต้องเอาไปวางไว้คู่กับตัวยอยักษ์นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ต่อไป ตัวอะไรคะ ทอทหารก็ให้เด็กๆนำไปวางคู่กับทอทหารเลยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ อ่าวอแหวนก็ให้เด็กๆนำพยัญชนะไปวางคู่กับวอแหวน ทำแบบนี้ทุกตัวเลยนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอเพื่อมาแลกดาวคนเก่งกับคุณครูด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ